ครับ สวัสดีครับ ยามเช้า วันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่ง สำหรับไฮไลท์ของเมือง Dubrovnik นี่คือเป็นเมืองเก่า ก็ก็คือชื่อเมืองลาพาสนะฮะ แล้วก็ตอนนี้เป็นป้อมปราการกำแพงเมืองเก่านะ ก็จะติดบ้านเรือนของประชาชน ที่ที่เข้ามาอยู่แต่ก่อน ส่วนด้านด้านซ้ายเนี่ย จะเป็นเมือง อ่าน่าจะสร้างขึ้นมาใหม่ อยู่ตามริม ริมชายวิวทิวทัศน์ ก็ดูได้เห็นฮะ ว่าสวยงาม ด้านที่เป็นทะเล นะก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ ทุกๆคนมา Dubrovnik จะต้องมาที่นี่สำหรับค่า
ค่าตั๋วเท่าไหร่คะ
สำหรับค่าขึ้น
ค่าเข้าเท่าไหร่คะ
อ่าสองร้อยห้าสิบโครนานะจัดว่าก็คนละพันกว่าบาทอ่ะ ก็ต้องเดินให้คุ้มอ่ะนะ ต้องทนเอา เพราะว่าเสียตังค์มาแล้วนี่นะฮะแล้วเดี๋ยวไปป้อมอื่นแล้ว เราจะถ่ายมาให้ดูอีกทีช่วงนี้